สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร ไพรเวตี้ นะครับ Privaty เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ธาตุน้ำ ก็ปืนจะใช้ Assault Rifle นะครับ ก็เป็นตำแหน่ง Attacker แล้วก็สังกัด Elysian นะครับ มาดูกันที่สกิลครับ ก็ของ Assault Rifle ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สร้าง damage สิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตี สกิล สกิลหนึ่งนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ได้เมื่อเข้าสู่ burst เต็มก็คือ full burst นะครับ เมื่อจบ full burst จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันที่เลเวลสี่นะ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ความเร็วในการ reload เพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที และความจุกระสุนสูงสุดเพิ่มขึ้น ห้าสิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที อ่ะก็จากสกิลนี้จะบอกว่านางเป็น Attacker ก็ <laughs> เป็น Attacker ที่มีสกิล sup ได้โหดมากๆนะครับ ตัวละครนี้ ต่อมาสกิลสองนะครับ ส่งผลกับเป้าหมายเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายนะครับ ทำให้เป้าหมาย รับ damage เพิ่มเติมนะครับ หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตี แล้วก็อีกอันนึงส่งผลกับศัตรูที่ถูกกระสุนสุดท้ายยิงหากศัตรูถูก stun นะครับ ถ้า stun อยู่แล้วโดนกระสุนสุดท้ายยิงก็ทำ damage เพิ่มเติม ขึ้นไปเลยอีกกลายเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหดมากนะครับ ต่อมานะครับสกิล burst นางเป็น burst ลำดับสามนะครับ ก็ burst ไม้ตายทำโหดมากก็คือทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดในสนามนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เป็นการเรียก Air Support มา ยิง ยิงโปรย ลงพื้นนะครับทำ damage สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและ stun ศัตรูนะครับ เป้าหมายเนี่ย stun ไป สาม วินาทีนะครับ อ่ะก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครได้มานี่ผมว่าก็โชคดีระดับหนึ่งเลย แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่จะได้ฟรี นะครับ จากการทำ ภารกิจ กิจกรรมในช่วงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูก่อน จะอยู่ใน เอ่อ อีเวนต์ Day by Day ป่ะ ใช่ใช่แหละครับ กิจกรรมชื่อ Day by Day อันนี้นะครับ ถ้าทำครบ ทุกอย่างอ่าครบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ครั้งเนี่ยนะครับเจ็ดสิบ quest ก็จะได้ reward เป็น Privaty มาเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็แนะนำนะครับ เวลามีอยู่เยอะนะครับ อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวัน แนะนำว่า ควรจะทำให้ครบนะครับ ตัวละครนี้ดีมากๆนะ อ่ะอันนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับ ผมดูผิด ไปสำหรับ skill หนึ่งของ Privaty นะครับ ในบรรทัดเอฟเฟกสุดท้ายนะครับ มันลดลงนะ ลดจำนวนกระสุนลงนะครับ ลดจำนวนกระสุนสูงสุดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที อันนี้ก็จะเป็น debuff เป็นเป็น debuff เลยนะครับ อาจจะ มันต้องมันเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย จริงๆมันก็อยู่ที่ว่าเราใช้งานกับอะไรนะครับ ข้อเสียคือทำให้เราต้อง reload เร็วขึ้น damage อาจจะลดลงนะครับ มีโอกาสที่ damage จะลดลงเลย แต่ว่ามันก็ มันจะสุดอยู่แค่นี้แหละนะครับ คือมัน มันจะไม่มากไปกว่านี้หรือน้อยไปกว่านี้แหละนะครับ อันนี้ผมเช็คจากเว็บไซต์นะครับ ที่เลเวลสิบก็ก็เป็นเลขนี้นะครับทำให้กระ กระสุนสูงสุดลดลงประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าไปลงในโหมด Simulation นะครับ หรือโหมดจำลอง มันก็จะมีมันจะคล้ายๆโหมด roguelite นะ มันจะมีแบบ buff บางอย่างเมื่อกระสุนหมด จะทำให้เกิด อะไรก็ตามอาจจะเป็นเด้งเลือดเพิ่มขึ้นมาทำให้โจมตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย มันจะมี buff พวกนี้อยู่ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ ตัว skill หนึ่งตัวนี้นะครับทำให้กระสุนหมดเร็วก็จะ ทำให้เราได้ buff พวกนั้น ถี่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นดาบสองคมนั่นแหละ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ไปลงในโหมดจำลอง อันนี้ก็จะเป็น debuff ไปนะครับว่า <coughs> กระสุนแล้วลดลงทำให้ต้อง reload ไวไวขึ้นนะ อันนี้ ก็ในคลิปลาพี่ผมก็จะงงๆว่าทำไมกระสุนมันลดลงไปเหลือสามสิบบ้างหรือมันหกสิบบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคำตอบแหละ ผมก็จะ ขอแทรกไอ้ตรงนี้เนี่ย ทำก็เลยเอาคลิปนี้มาไว้คลิปแรกเลยนะครับตัวละครนี้แล้วเดี๋ยวลาพี่ตามไปทีหลัง ก็ อันนี้จะเป็น insert นิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวไป ไปเจอกันตรง Shooting Range ครับผม เอามาที่ Shooting Range นะครับ ก็ผมเปิด auto เลยแล้วกันนะ เพราะว่าดูไปเยอะแล้วจากหลายๆคลิปนะครับ ก็ ตัวละครนี้ นะครับ มันชอบสลับมาตัวอื่นนะ ก็ไม่เป็นไร จะให้ดู burst skill นะครับ ผมปรับลำดับ skill นิดนึง อันเนี้ยจะเห็นว่าเป็น Air Support โปรย missile ลงมา นี่คือ skill ของ Privaty นะครับ ก็ buff จะ buff ให้เพื่อนนะ
なんで私がこんなことをしているんだろう。
โอเคก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะ
リロードシークエンス実施。リロード。
ทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ
今撃てばいいのかな。
สำหรับ ไพรเวตี้
なんで私がこんなことをしているんだろう。もう一度行きましょう。リロード。焦りは禁物です。大きいの爆発させるね。今日全部爆発させるよ。もう一度行きましょう。なんで私がこんなことをしているんだろう。また勝ってしまった。
ปรับตำแหน่งนิดนึง มาดูกันที่ damage นะครับโอ้โหสูงริ้วเลย
なるべく組織の目につかないようにしたかったのだが。
ก็แรงสุดในตี้ผมตอนนี้แล้วแหละ ไพรเวตี้ นะครับ อ่ะก็คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนครับ